ครับคุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะฮะในรายการ Follow me SME ครับกับธุรกิจรถกาแฟอัจฉริยะนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นรสกาแฟที่ลดพลังงานไฟฟ้านะคะแล้วก็มีรสชาติของกาแฟที่อร่อยสีสันหน้าตาน่าทานด้วย
อืม ครับ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางการตลาดนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะทำร้านค้าคล้ายๆแบบนี้อืมจะดูแนวทางกัน
อืม ใช่ครับเอาเรื่องของกาแฟนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถที่เป็นรถอัจฉริยะมีพลังงานแสงอาทิตย์อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การค้าขายเรื่องของกาแฟอันนี้สำคัญต้นทุนกาแฟวัตถุดิบที่ใช้การคิดต้นทุนกำไรคิดกันยังไงอันนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟในรูปแบบของรถหรือร้านที่ตั้งอยู่ธรรมดาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ นั่นแหละ ค่ะ อืม
นะครับเดี๋ยวเรามาดูจาก วี ที อาร์ ตัวนี้เลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมจากช่วงที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องที่มาที่ไปของร้าน Coffee Bus แล้วนะคะ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจแล้วก็ทำยังไงให้ได้กำไรนะคะสำหรับร้านเนี้ยค่ะพี่มีต้นทุนเยอะไหมในการทำเพราะว่ามันก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมก็ในส่วนของต้นทุนก็ก็ถามว่าสูงไหมสูงแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการที่เราไปเอ่อสร้างร้านหนึ่งร้านโดย
ค่ะ
โดยเช่าที่
ค่ะ
หนึ่งมันจะมีเรื่องของค่าเช่าที่ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็เลยตัดส่วนนั้นออกไปก็คือเอามาเป็นต้นทุนในการที่จะมาสร้างตัวรถครับผมแล้วก็ถ้าถ้าเกิดเราสมมติว่าเราตั้งไว้ห้าปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ห้าปีไปหารนะมันก็จะเฉลี่ยออกมาแล้วมันก็คิดคิดว่าน่าจะถูกกว่าแล้วอีกอย่างเมื่อเราเลิกกิจการหรือว่าเราต้องการจะขายต่อเนี่ยเราสามารถที่จะ
อืม
อ่าที่เราลงทุนไปเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่หายไปเพราะว่ามันยังอยู่ในตัวรถทั้งทุกอย่าง
อื
ครับผม
มค่ะแล้วอย่างต้นทุนของการผลิตกาแฟอะค่ะ
ต้นทุนของการผลิตกาแฟอยู่จริงๆแล้วถ้าเกิดเอาเฉพาะต้นทุนอย่างเดียวมันจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้นทุนที่เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นกำไรแต่ก็คือถ้าเราเล่นในจำในในส่วนของจำนวน
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ต่อวันเนี่ยถ้ามียอดที่พอเหมาะเนี่ยมันก็จะอยู่ได้เพราะว่าเราเน้นที่ว่าเราใช้ของดีเรามาเลยต้นทุนเลยสูงครับผม
ค่ะ นานไหมกว่าจะคืนต้นทุนของเราอย่างเงี้ย
อืมคิดว่าถ้าเกิดมันขึ้นอยู่ทำเลด้วยถ้าเกิดว่าทำเลที่มีคนพลุกพล่านหรือว่าเป็นแหล่งที่คนแบบนิยมทานกาแฟกันอยู่แล้วเนี่ยลองทำจริงๆแล้วมันไม่นานแค่ประมาณสักสามปีก็น่าจะคืนทุนมาได้
อืม อืม ค่ะแล้วอย่างทำเลที่ตั้งของ Coffee Bar นะคะพี่จะเลือกทำเลแบบไหนอะคะ
ก็อ่าเป็นทำเลที่มีคนเดินผ่านแล้วมีออฟฟิศแล้วก็หมู่บ้านก็คือ
อืมอืม
ขอให้มีคนผ่านนะครับมันก็จะจะสามารถที่จะทำร้านกาแฟได้แล้วครับ
เราเจาะลูกค้าอ่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยค่ะเราเป้าหมายที่เราวางเอาไว้เนี่ยอยากจะเป็นลูกค้าแบบไหนอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วลูกค้าของ Coffee Bus เนี่ยถามว่าเจาะตั้งใจจะเจาะไหมจริงๆแล้วไม่ตั้งใจจะเจาะเลยเพราะว่า
ค่ะ
เราคิดว่าเราทำกาแฟในราคานี้เนี่ยลูกค้าตั้งแต่ระดับล่างถึงบนเนี่ยสามารถทานได้หมดก็คือเราเน้นที่ว่าเออขอให้มีลูกกลุ่มลูกค้าที่กว้างไว้ก่อนและอย่างมันมีหลายๆอย่างที่เป็นเป็นองค์ประกอบที่บอกว่าคนอยากจะเข้ามาที่ร้าน
อืม
Coffee Bus หนึ่งในเรื่องของตัวรถที่มันเออสะดุดตาแปลกตาแล้วก็รูปแบบ
ค่ะ อืม
แล้วก็สองก็คือเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
ซึ่งเออมันก็ทำเป็นจุดดึงดูดให้คนเข้ามาด้วยให้มาดูได้แล้วก็อย่างแบบมันเหมือนจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนบางคนแบบว่าเออ พอเห็นกิจการ Coffee Bus แล้วเออมันเป็นรถเคลื่อนที่
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในรถ ก็คิดแล้วก็คิดว่าอยากจะทำมั่งอะไรเงี้ยก็คือดึงกลุ่มคนพวกนั้นเข้ามาดูที่ที่ Coffee Bus ว่าเป็นเป็นเป็นลูกค้ามาเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องการประกอบอาชีพ
อืม
จริงๆแล้วซึ่งมันไม่จำเป็นเราต้องเป็นร้านกาแฟก็ได้แต่ก็สามารถที่จะมาทำในรูปแบบของการเคลื่อนที่แบบ
ค่ะ
mobile ได้ครับผม
ค่ะ ด้านการบริการลูกค้าค่ะ เรามีการบริการแบบไหนบ้างเนี่ย
เอ่อณปัจจุบันนี้ก็คือจะเน้นที่ว่าให้มาทานที่รถ ก็คือก็จะอยู่ในพื้นที่ของถนนบางสิทธิ์ในเมืองทอง
ค่ะ อ
ก็บื
ม
ริเวณสังเกตง่ายคือจะเป็น ลักษณะของหลังด้านหลังอ่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังคอนโดสูงคือคอนโดวิตาเลียสาม
ค่ะ ค่ะ
ที่ติดกับอ่าคอนโดอ่าริเวล่าหนึ่งจะอยู่ด้านหลังซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นถนนแล้วก็จะมีร้านอาหาร
ค่ะ อืม
อยู่ด้านหลังสีชมพูครับผมแล้วก็ ก็แล้วก็อีกอย่างก็คือพวกที่ลูกค้าที่แบบอยู่ออฟฟิศด้านใกล้ๆเคียงเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปส่งให้ได้
ค่ะ
และอีกอีกที่หนึ่งก็จะจะอยู่สักอีกสักอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะมีจะเป็น
อืม
shop อยู่หน้าอ่าอยู่ อยู่ด้านหน้าของถนนเลยซึ่งอยู่เป็นมินิมาร์ทด้วย
อืม
ครับผมก็จะสามารถที่จะทานกาแฟและซื้อของกลับไปได้ด้วยอยู่บริเวณของตึกริเวล่าหนึ่งด้านล่างครับติดหน้าลิฟต์เลย
ค่ะ ค่ะ อย่างณตอนเนี้ยค่ะ ถ้าลูกค้าเขาอยากจะมากินที่ร้าน
อือฮึ
เราสามารถนั่งตรงไหนของรถได้บ้างเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในรถเรา
ก็ ก็ในส่วนของบริเวณรถนี่ก็คือจะมีส่วนด้านบนซึ่งอ่าเป็นเป็นพื้นที่เป็นลักษณะของโซฟาให้นั่งทานได้ประมาณสี่ห้าคนแล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นอ่าบริเวณเคาน์เตอร์บาร์ด้านล่างซึ่งก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งได้แล้วก็บริเวณข้างๆอะครับผมซึ่งจะมีตัวกันแดดให้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อมีตัวกันไอตัวพวกอุปกรณ์ที่เอ่ออำนวยความสะดวกเนี้ยค่ะพี่ทำเองออกแบบเองเลยปะ
ทุกอย่างทำเองกับทำกับมือทั้งหมดครับ
อืมตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนเนี้ยค่ะแน่นอนว่าจะต้องมีอุปสรรค
คือ
พี่มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ก็เอ่ออุปสรรคมีไหมก็มีในเรื่องของเอ่อหนึ่งก็คือสถานที่เพราะบางที่เราที่เคยจอดเนี่ยแต่ก่อนละผมจะจอดอยู่ริมถนนด้านนอกเลยซึ่งเป็นแบบรถวิ่งผ่านไปผ่านมาจะมีคนเอ่อยอดวันหนึ่งก็
ค่ะ อืม
ถามว่าเยอะไหมเยอะมาก แต่พอเราจอดไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีแบบปัญหาที่ว่าเราไม่สามารถจอดได้เพราะมันอาจบางที่อาจจะกีดขวางจราจรบ้างหรืออะไรเงี้ยเราก็ใช้วิธีหลบเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็จะมีลูกค้าประจำที่รู้เนี่ยว่าเราย้ายมาอยู่ตรงไหนเขาจะตามมา
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็จะเป็นช่วงที่เป็นแบบช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถามว่ามันมีอุปสรรคแล้วแบบเราคนเดียวไหมจริงๆแล้วมันก็ทุกร้านจะเจอปัญหาเดียวกันหมดเพราะว่าถ้าฝนตกลูกค้าไม่มาครับผม
ค่ะ อืม ต้นทุนทางด้านเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะเอ่อของแพง
อืม อือหือ
เรามีเราโดนตรงนี้ด้วยไหม
ถามว่าโดนไหมก็โดนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าของแพงเนี่ยลูกค้าบางทีเขาก็ถามว่าเงินเขาก็นะมนุษย์เงินเดือนส่วนมากในโซนนี้
อืม ค่ะ
เขาก็มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเขาก็จะเอ่อลดปริมาณในการที่จะมามาทานกันก็ก็มีส่วนมีผลกระทบบ้างนิดหน่อยครับ
ค่ะ อืม ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่มันขึ้นลงแบบเนี้ยค่ะพี่เรามีการตั้งราคายังไงให้ไม่ส่งผลกระทบกับลูกค้าอะค่ะ
อืมในเรื่องราคาเนี่ยคือผมจะเอ่อ fix มามาตั้งแต่ปีที่แล้วคือพยายามที่จะไม่ขึ้นราคาเราเราเน้นที่ว่า
อืม
เรากำไรน้อยลงดีกว่าเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของค่าที่เราไม่มีแล้วเราเอาตรงนั้นไปชดเชยให้ลูกค้าคือไม่อยากให้ลูกค้ามาแบกรับภาระตรงนี้ไปไปจากเราอะคือ
อืม ค่ะ
พยายามที่จะสร้างฐานลูกค้าให้มันกว้างขึ้นเพื่อที่จะเอาจำนวนมาเป็นตัวช่วยในเรื่องกำไรเพราะว่า
อืม
เมื่อต้นทุนมันสูงแล้วกำไรมันน้อยลงเราก็ ถ้าจำนวนมันเยอะขึ้นมันก็จะมาถัวเฉลี่ยกันคือเราเรายอมที่จะแบกแบกรับภาระตรงนี้แทนลูกค้า
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจค่ะพี่มีแนวทางในการเออบอกถึงคุณผู้ชมว่าเราจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างในการทำเปิดร้านกาแฟหรือว่าจะทำร้านอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหนึ่ง
ควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
เอ่อจากที่ที่คิดก็คืออย่างอย่างแรกคือต้องมีใจรักก่อนว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราเราชอบไหม เพราะเกิดเราชอบเราเราจะสามารถที่จะใช้เวลากับมันได้ยาวนานมากขึ้นและอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมีความรู้
ค่ะ
ก็คือต้องมีการศึกษาหาความรู้การพัฒนาความรู้ว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันไปถึงขั้นมันมีระดับไหนบ้าง
อืม
แล้วก็เรียนรู้เรียนรู้ให้ให้รู้จริงๆกับเรื่องที่เราอยากจะทำว่ามันจะได้ เอ่อผลตอบรับที่ดีที่ดีกว่ากับสิ่งที่เราสนใจทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ยค่ะที่นี่มีสอนให้ด้วยไหมคะหรือว่า
ก็ตอนนี้มีบริการรับอบรม
อืม
ในการที่ชงชงกาแฟให้เหมือนกับ Coffee Bus ก็คือสามารถที่จะอ่าได้รสชาติที่เหมือนกันแล้วก็แนะนำในส่วนของเม็ดกาแฟก็คือที่เราเนี่ยจะมีเม็ดกาแฟสดที่เราใช้อยู่ปัจจุบันทุกวันเนี้ยขายแล้วก็มีการอบรม
ค่ะ อืม
เอ่อการใช้เครื่องการชงสอนสูตรต่างๆแล้วก็มีเอ่ออุปกรณ์ที่ใช้ในการแบบการตลาดพวก
อืม
ป้ายบอลลูนอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นตัวช่วยในการที่จะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาสนใจเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดเป็นร้านธรรมดาทั่วไปอาจจะไม่มีจุดสนใจ
ค่ะ
เราก็จะมีตัวอีกตัวนึงก็คือเป็นบอลลูนเพื่อที่จะช่วยดึงลูกค้าให้เข้ามาสนใจร้านคุณได้อะไรเงี้ยพร้อมที่จะมาดื่มกาแฟครับผม
ค่ะ อืมแล้วเรื่องของการออกแบบดีไซน์รถแล้วก็เรื่องของแผงโซลาร์เซลล์อย่างนี้มีให้คำแนะนำด้วยหรือเปล่า
ก็มีครับก็คือครับพูดถ้าเกิดว่ามีคนที่สนใจในเรื่องของการออกแบบรถไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถกาแฟจะเป็นเอ่อเอาไปทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นการประกอบธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราสามารถที่จะให้คำปรึกษาในการที่จะออกแบบโครงสร้างแล้วก็ตกแต่งภายใน
ค่ะ ค่ะ
ได้เพราะว่าบางทีถ้าเกิดคนไม่รู้เลยเนี่ยแล้วไปลองทำเนี่ยบางทีมันจะเกิดปัญหาที่ว่า เอ่อของ เอ่อของบางอย่างที่ซื้อมาใช้แล้วก็ใช้ไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
ยังไม่มีประสบการณ์ในการทำก็คืออันนี้คือลองผิดลองถูกมาแล้วก็ ก็สามารถที่จะแนะนำได้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างออกแบบยังไงบ้างเพื่อที่จะลดต้นทุนและลดเวลาในการทำงาน
อืม ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากจะเปิดร้านกาแฟหรืออยากจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการเอ่อนำมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดต่อพี่ได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ทางโทรศัพท์แล้วก็มาสามารถมา อ่าพูดคุยได้ที่สาขาใหญ่ก็คือที่อ่าบริเวณตึก ริเวล่าหนึ่ง
ค่ะ
ติดอ่าอยู่ถนนบอนสตรีทนะครับก็คือครับผมข้างด้านหน้าจะเขียนว่า
ค่ะ
Coffee Mart
อืม
ครับผมก็คือจะเป็นร้าน Coffee Bus แล้วก็บวกมินิมาร์ทด้านล่างด้วยแล้วข้างบนจะเป็นพื้นที่ที่ในการที่จะใช้สอนแล้วก็อบรมแนะนำเครื่องการการชงกาแฟ
อืม
แล้วก็พูดคุยในเรื่องของการออกแบบ ออกแบบสื่อพวกบอลลูน ad ที่เราที่ที่พูดไปเมื่อกี้ก็แล้วก็อีกอย่างก็คือการให้ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบรถแล้วก็อ่าบอลไอตัวของโซลาร์เซลล์สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้ที่ร้านหรือว่าโทรศัพท์มามามาติดต่อไปก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ที่เบอร์
ศูนย์ แปด หก หกหก
ค่ะ
เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับ
ค่ะ ก็อยากให้พี่พี่กิตนะคะ ช่วยแนะนำผู้ที่กำลังจะปลดแอกจากชีวิตมนุษย์เงินเดือนออกมาสร้างธุรกิจของตัวเองค่ะ เราควรจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง แล้วก็อุปสรรคจะผ่านไปได้อย่างไรเคล็ดลับในการทำธุรกิจอะค่ะ
ก็หนึ่งต้องสร้างความอดทนให้ตัวเองก่อนแล้วก็ต้องรักในสิ่งที่จะทำเพราะว่าถ้าเกิดเรารักในสิ่งที่ทำแล้วเราเราจะมีความสุขกับมันแล้วก็ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะทำเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เลยแล้วเราอยู่ไปลงมือทำเนี่ยอุปสรรคมันจะมีมามากมากมายเลย
ค่ะ
คือถ้าเรามีความรู้แล้วเนี่ยแล้วเราก็ต้องมีความอดทน
อืม
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวมันต้องใช้เวลาอย่างบางทีเป็นปีเป็นเดือนเงี้ยมันถึงจะสำเร็จได้ก็คือต้องมีใจรักและอดทนก่อนถึงจะทำธุรกิจสำเร็จครับ
อืม นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างธุรกิจหนึ่งนะคะที่เริ่มจากการอยากมีชีวิตส่วนตัว และก็มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น อยากเป็นเจ้านายของตัวเองและที่สำคัญมีใจรักในสิ่งแวดล้อมและรักพลังงานค่ะ และต้องขอขอบคุณพี่ยุทธนาพรหมสมบัตินะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการสร้างธุรกิจสร้างไอเดียให้กับรายการ Follow me SME ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can.
อื
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเชื่อเลยว่าเป็นธุรกิจในฝันของใครหลายๆคนเลยหลายคนนะอาจจะฝันว่าอยากมีธุรกิจร้านกาแฟ
ม ใช่ค่ะ
แต่คุณผู้ชายหลายคนก็ฝันว่าอยากมีรถที่เหมือนเอ่อเป็นรถประวานรถที่
ค่ะ รถประวาน
ทำอะไรได้หลายๆอย่าง แล้วก็ไปอาศัยอยู่ในนั้น
อ๋อ
อันนี้เป็นการควบรวมพอดีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างธุรกิจที่รายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมครับให้เป็นแบบอย่างเป็นไอเดียจุดประกายความคิดสร้างสรรค์แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงหน้า SME มีมาเล่านะคะ จะเป็นเคล็ดลับการทำอย่างไรเพื่อลดต้นทุนให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมกันค่ะ
อืม ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ